สำบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยทุกคนเลยเด้อบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวหล้าน้อยอินดี้อีกแล้วทุกคนเลยวันนี้สาวหล้าน้อยก็ได้มีโอกาสเดินทางมาหาสาวนกสาวผู้ไทยเท่านั้นเองเนาะก็มาถามไทยเพิ่นให้แหละทุกคนเลย แต่ว่าสาวหล้าน้อยก็มีแนวมาให้เพิ่นเนาะซึ่งเพิ่นก็ยังบ่ทันรู้ว่าสาวหล้าน้อยมีหยังมาให้เพิ่นก็มีแต่ว่าไปลุ้นนำกันในคลิปนั่นแหละทุกคนเลย ตอนนี้ทางบ้านเฮาก็อากาศหนาวแล้วนะมันก็สิมีเสียงลมในเด้อทุกคนเด้อแล้วก็มันสนุกเพิ่นอยู่แคมทางเนาะก็อาจสิมีเสียงรถรบกวนนั่นแหละทุกคนเลยก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องได้ๆเนาะอ่าก็โอเคเนาะทุกคนเนาะไปหาทางสนุกเขาเลย สบายด
สีบายดี
โดยมาพบมาพ้อกับสาวนกสาวผู้ไทยเฮาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะอืม
แม่น
เอาคือใส่เสื้อแขนยาวมื้อนี้
หนาว
เนาะเจ้าแม่นเลยเนาะตอนนี้อากาศหนาวแฮงทุกคนเลย
แม่นหนาว
อืม
ฝนตกตอนเช้าวานนี้หนาวเลย
บ่
แม่น
เออโดยโดยก็คือมื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนแม่นบ่
ยังไม่ไป ยังแต่เช้าอยู่
<laughs> ยังเศร้าอยู่บ่
หนาว
<laughs> โดย <laughs> ก็คือสนุกแล้วเขาแล้วน้ำเบิดละบ่
แล้วแล้ว
อืมโดยโดยอ่ะ
แล้วโดนเติบล่ะ
โดย
ประมาณทิศปลายนี่แหละ
อืมได้จักสอบเขานะ
ได้ประมาณเก้าสิบนี่แหละ
โอ้เตอเก้าสิบก็กุ้มปีอยู่แต่ว่าเนาะระหว่างเก้าสิบนี่
ก็กุ้มอยู่บางปีก็มีกุ้มนะเราต้องคายใส่ขาฟุยนำเด้
อืม บ่
แม่น
เออโดยโดยก็บ่ได้กินอย่างเดียวเนาะ
ขาฟุยกับ ไม่ได้กินคายนำคายอันคายจะใส่ขาฟุยนั่นแหละกายนั่นก็จงไว้กินนะ
ขายนำ โดย มื้อนี้อ่ะเอาหลานเช่นเก่าเช่นเคยบ่มื้อนี้
เอาร้านคือเก่า
<laughs> โดยอ่าก็คือได้ยินข่าวว่าสีอันดงไทยแม่นบ่ลงมื้อใด
ประมาณมื้อนี้แหละคัน
เอ้า
คันมีเลิศนี่แม่น
ลงมื้อนี้บ่ เอ
<laughs> มื้อนี้แหละ
อโดยโดยบอกเลยบ่ว่าสิลงจักโมง
ประมาณสิบโมงนี่แหละเพื่อเราไปหารถเด้
โดย ก็คือสาวนกนี่ตั้งใจลงไปหาเงินโดยเฉพาะบ่หรือแนวใด
แม่น
อื
คันอยู่ได้ก็อยู่คันอยู่ไม่ได้ก็จักวันแล้ว
ม โดย
แม่นเพราะว่าเราก็เอ็ดไม่ได้ฮะ
งานหยังน้อ งานหยังสาวนกสิลงไป
งานโซน
อ้าส่วนหยังสาวนก
สวนมะฮุ่ง
อืม คือสินักแท้สาวนก
เอ้ยนักอะไรเวลาเขาเชิญต้นน้อยมันเด้ต้นน้อยเชิญ
<laughs> บ่
ที่ว่าเชิญอืมกระตานะกระตาบ่ลืมบ่เรื่องเขาเว้ามีเป็น
โดยโดย อันที่ว่าเพิ่นเอิ้นเข่งหั้นบ่
แม่น
เอ
กระตาเข่งอันนั่นแหละ
อโดยโดยโดย ก็คือลงไปลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
แม่น
อ่าคันเฮ็ดบ่ได้ก็สิได้ขึ้นมาบ่
แม่นขานำแบบลอยแข้งนำนี่แหละ
อื มโดยโดย
นั่งรถยังขี้ง้ออยู่
บ่
เพราะมันมีของจำเป็นที่ลงไปนำหั้นนะ
อ๋อโดยโดย
ก็เลยลงไปเอา
อืมก็คืออยากลงไปเอาของแน่
แม่น
อืมของหยังเนาะคือจำเป็นแท้สนุก
เนี่ยแบบเราไม่ได้เงินซื้อหั้นนะเราก็จะลงไปเก็บเอาของเราที่ซื้อไว้หั้นแหละ
อ๋อก็เป็นเครื่องใช้นี่บ่
แม่น
เออโดยโดยแล้วทาง
สำหรับคนอื่นที่ไม่ได้จำเป็นหั้นนะแต่สำหรับจำเป็นสิ่งของแบบนั้นเนาะเราหาเงินแล้วเราซื้อโฮมไว้แบบนี้หั้นนะ
บ่ โดย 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 ก็คือว่าแหละเนาะเงินมันก็เป็นรายบาทเติบเนาะที่สนุกซื้อไว้อืม
แม่น ก็จะลงไปเอาก็คิดว่า มาตอนตะบิดก็คิดว่ามันหลายหั้นนะก็เลยมาไม่ได้
โดย อืมโดยโดย ก็คืออันตอนที่สนุกมานี่บ่ได้เอามานำเนาะเพราะมันได้โพดบ่
แม่นเอามา แม่นค่ารถเด้
เออโดยโดยก็บ่ไหวนำค่ารถเนาะค่าเครื่องค่าของอีก
แม่น แม่น
ก็เลยรอบนี้สิลงไปเอา
แม่น
แล้วก็เฮ็ดงานนำเลยคันเฮ็ดไร่เนาะ
จักพังเบิ่ง ยังมีฮู้บางทีก็ประมาณนั้นแหละ
<laughs> โดยโดย อืมโดยโดยก็คือสนุกลงไปกับไผเนาะ
ลงไปกับหมู่
อืมลงกับหมู่
แม่น
บ่บ่แม่นผู้บ่าวแล้วว่า
ก็มีแม่นหมู่เขาเจ้าขึ้นมาอั่นลูกเขาเป็นไข้เด้
<laughs> อืมโดยโดย
และ ก็เลยว่าจะได้หมู่นั่งรถนำหั้นนะก็เลยเซ็นหาเข้าเมื่อคืนนี้เสร็จไปเพิ่นว่า
โดย
โทรศัพท์อยู่ไทยเรามาแต่ตู้เราหั้นนะ
โอ
เรามาหาลูกเราแม่นเราว่าจะลงไปมื้อวันศุกร์ก็เลยว่าอื้อท่าไหนเด้อยังมีหมู่นั่งรถนำแบบนี้หั้นนะ
้โดยโดย โดย
เราลงไปเราก็จะได้หมู่แม่นบ่
แม่นแม่น
เวลาเราลงไปกินข้าวกินน้ำหั้นนะเราก็จะได้หมู่แบบนี้
โดย อืมโดยโดยอ่ามื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะมื้อนี้ก็สิมีแนวมาให้สนุกหั้นแหละฮู้บ่ว่าเป็นหยัง
มีฮู้แหละ <laughs> บางทีก็ยังบ่ทันได้แชทอะนะตื่นมื้อเช้ามาแม่นเพิ่นเห็นมาหาโลด
<laughs> บ่ อืมก็คือยังบ่ทันฮู้เนาะ
แม่นยังบ่ทันฮู้
โดยโดยอ่าก็มีอันอ้ายฮักหั้นแหละทุกคนเลยจากต่างประเทศพุ่นแหละเนาะเพิ่นมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆหั้นแหละเพิ่นก็เอ่ออยากช่วยเหลือทางสาวนกเนาะก็คือเพิ่นเอ็นดูสาวนกหั้นแหละ
แม่น อืม
อืมก็มีเพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้ทางสาวนกนี่นะเนาะเป็นจำนวนเงินหนึ่งพันเด้อทุกคนเด้อก็ขอแสดงความยินดีนำเสกับสาวนกหลายๆเนาะอ่าอันนี้ก็คือเป็นเงินของอ้ายเพิ่นเนาะ
ขอบใจเด้ออ้ายเพิ่นฝากเงินมาให้สาวนก
โดย
จากต่างประเทศบ่
โดยแม่นแล้ว
ขอมกขอบใจหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อขอให้ร่ำให้รวยเพื่อสาวนกเท่าเลยก็ให้ไล่คืนหาอ้ายคือเก่าเด้อ
โดย โดย
สุขภาพแข็งแรงเข้มแข็ง
โดยอ่ะ
ขอให้หั่งรวยๆเด้อเออเงินไหลนองทองไหลมา
โดย โดย <laughs>
ขอให้ดูแลสุขภาพดีๆยามหนาว
โดยอืมดมเนาะสนุกเนาะ
แม่นหลบ
ป้าเด้อทุกคนเลย
ขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆมีฮู้เนาะ
โดย ก็คือ บ่ฮู้ตื่นเต้นบ่
แม่นตื่นเต้นก็เลยเว้าแล้วก็มีอ้อ
เลยก็คืออันเคยไล่อยู่บ่จากอันหนุ่มต่างประเทศนี่
แม่น ก็เคยได้อยู่นำอ้ายฮักเพิ่นคนหนึ่งหั้นนะที่เพิ่นเอ็นดูและเมตตาหั้นเด้โอนเงินมาให้ซื้อน้ำซื้อในกินแบบนี้หั้นนะ
อืม โดยโดยโดย โดยอืมอันนี้ก็ทั้งอ้ายเพิ่นก็เอ็นดูทั้งสนุกค่ะแหละอยากให้สนุกนี่นะซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ
แม่น แม่น
อ่า
ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆ
เพิ่นก็สงสารว่าซั่น <laughs> โดยก็คือเคยคุยนำเพิ่นอยู่บ่ทางส่วนตัว
บ่ เพราะว่าหาก็ได้ลมนำเพิ่นเมื่อวานนี่สามค่ำนี่แหละแต่ก็มีฮู้เนาะว่าเพิ่นจะพากมาเฮออะนะ
อืม โดยโดย
ก็ลมกับเพิ่นประมาณสามค่ำนี่แหละก็ค่ำก่อนหั้นนะ
เอ อโดยโดย โดย
ก็หมู่ก็อย่าเหม่อแบบนี้หั้นนะ
โดย
แบบบอกเพิ่นไปว่าไม่มีโทรศัพท์ เพิ่นจะติดต่ออยู่แต่ไม่มีโทรศัพท์ได้แต่เบอร์แบบเอาโทรศัพท์น้องสาวโทรก่อนเลยนี่เด้
อืมโดยโดย โดย โดย
เพิ่นก็ เออ
ก็คือ
ไปเวกก่อนเด้อเพิ่นก็บอกสามคำหนึ่งดอก
โดย แม่นก็คือเพิ่นเอาเงินให้นี่เพิ่นก็บ่ได้คิดไปทางอันผู้บ่าวผู้สาวเนาะมีแต่ว่าเพิ่นอยากให้อันซอยสาวนกซื้อกับข้าวกับน้ำเพิ่นสงสารเอ็นดูหั้นนะอืมเป็นสาวโสดเนาะ
แม่นบ่
<laughs> ใช้ชีวิตคนเดียวทุกคนเลยบ่มีคนหาเงินหาคำให้ใช้เพิ่นก็เลยซอยในเรื่องนี้เนาะอืมก็ผู้ดีมื้อนี้เพิ่นก็มีโอกาสลงไปไทยเนาะ ผู้ดีเอาเงินนี้ไปใช้จ่ายในระหว่างทาง พอได้ซื้อน้ำซื้อในกินเนาะ
แม่น การเดินทางเราเด้
อืมโดยโดย โดย ก็คือมื้อนี้สนุกกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
อืมได้หยังนอกินมื้อนี้
ส้มผักเส้น
อ๋อสมบักเสียนทุกคนเลย <laughs> จังไดนมนมไทยเฮาเนาะมีไผเคยกินอยู่บ่
ส้มผักเนาะ
<laughs> เลย กับมื้อนี้สาระน้อยก็ได้เดินทางมาหาเพิ่นนี่แหละทุกคนมาจองโตเพิ่นไว้เนาะยันเพิ่นลงไปไทยก่อน ก็เลยต้องรีบมาแต่เช้าทุกคนเลยว่าอากาศอยู่บ้านเฮาก็หนาวแฮง
แม่น
อ่าโดย
หนาวแห้งแหละฝนตกเมื่อวานนี้ฝนตกตอนนั้น สามสี่โมงนี่แหละ
โดย
พอดีอันตกแล้วก็หล่มนะแม่น
อืมแม่นแม่น
ประมาณแบบว่าเว้าได้เลย แบบฝนตกหลานะเดือนสิบสองนะ
โดย โดย
แล้วโหหล่มมาบัดนี้
โดย ก็คือทางสนุกนี่นะอันลงไปกับหมู่นี่นะก็ ลงไปลองเฮ็ดงานเบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
การเฮ็ดบ่ได้ก็คือต้องได้กลับขึ้นมา
กลับขึ้นมา
อ่าตั้งหลักอยู่บ้านเฮาอีกครั้งหนึ่ง
แม่นเยอะมาอยู่โรงงานคือเก่า
เอ
ประมาณนั้นแหละคันเขาเจ้าหับ
อโดย โรงงานหยังสนุก
อัน โรงงานนิคอนนี่แหละ
เออ ก็คือสนุกวางแผนไว้ว่าอยากไปเฮ็ดงานนี่เนาะ อยู่โรงงาน
โรงงานเก่า
อื
แม่นเพราะว่าเราแบบ
มโดยโดย
เราสุขภาพนี่แข็งแรงไปเลยหั้นนะ
โดย
พอเราลงไปเราก็แบบ เราเอ็นเวหลายหั้นนะเราไม่เคยเอ็นเวแบบนั้น
โดย
เจ็บเบิดสันหลัง
เอ
<laughs> แม่นเพราะว่า
อ โดยโดยก็มันยกของหนักเลยเนาะ
แม่นเราเอ็นหนักอหลีได้กว่าเราเอ็นหนาพู้นแบบว่ามีเคยเอ็ดก็เลยอย่าลงไปผ่านประสบการณ์เบิ่งหั้นนะ
เออ บ่ อืม โดย โดย
แม่น
โดยก็ได้ได้คน เอฟ ซี เนาะอาจสิเห็นทางสนุกนี่ได้ได้ซ่องเนาะ
แม่น
อ่าเพิ่นเปิดใจหาคนคุย ก็ได้สิมาถามเรื่องนี้ว่าสนุกมีคนคุยดะบ่
ก็มีอยู่แบบส่วนหลาย
ก็คือมีคนโอ้คนลมแล้วเนาะ
ก็มีอยู่แบบชวนไลน์กับเราแชทเข้ามาว่า อันอยากอายฟังไทยเด้อเพิ่นว่าแบบนี้แหละ
โดย
อ้ายแชทมา
โดย
ถามข่าวถามข่าวแบบนี้นะ
โดย
แบบจะโอ้ยลมแบบ
อืม โดย
ผู้หนึ่งก็ลุงอะนะเพิ่นว่ามีเป็นวิชาชีพเด้อแบบนี้
เออโดยโดย โดย
ที่ไม่ได้เข้ามาลอกมาโหลงหั้นนะ
โดย
เพิ่นก็แชทมาแต่แต่ช่วงนี้ก็เพิ่นคาเวเพิ่นก็ไม่ได้แชทอย่างเงี้ยนะ
อืม ก็คือลมกันในฐานะอันอ้ายฮักน้องฮักนี่บ่
แม่นแต่เพิ่นก็ส่วนหลายเพิ่นคาเวช่วงนี้เพิ่นไม่ได้แชทมาหลายมื้อแหละ
เออ โดยโดย โดย ก็คือลมแบบเป็นผู้บ่าว ยังบ่มีบ่หรือแนวใด
บ่เพิ่นได้เมหมดแหละเพิ่นก็บอกเพิ่นได้รู้ได้เมหมดแล้ว
อื ม โดย โดย
แม่นเพิ่นก็แชทมาว่าอ้ายไม่มีแล้วเด้อแบบนี้นะ
โดย
ส่วนหลายก็แบบนี้
ก็คืออันลมแบบเป็นผู้บ่าวนี่ยังบ่ทันมีเนาะ
บ่ไม่มี
อ่า อ่าหนุ่มๆเราก็ยังมีโอกาสอยู่
ส่วนหลายก็มีแต่ลุงแบบเฒ่าแล้วนะประมาณหกสิบเจ็ดสิบปีนี่แหละ
โดย
เพิ่นแบบว่าเฮ้อเอิ้นลุงอะนะ
เออ โดยโดย
แม่นเพิ่นแชทมาแล้วก็ลุงเด้อเพิ่นว่า
โดย ก็คือคุยกันแบบพี่น้องเนาะ
แม่น เพิ่นโทรเพิ่นมีเป็นซ้ำ แม่นแบบว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว
โอ้ โดยโดย
เพิ่นก็เห็นคลิปเฮาแล้วเพิ่นก็เดี๋ยวลองคุยเบิ่งแบบนี้นั่นนะ
โดย
เพิ่นมีลูกมีเมียเบิดแล้วลูกเพิ่นจนได้ลูกได้เมียมาแล้วนะ
อ๋อโดยโดย
เพิ่นโทรมาลิ้นซื่อๆเป็นบางมื้อซื่อๆแบบนี้
โดย โดย อ่า หัวใจก็ยังว่างคือเก่าเนาะว่าซั่น <laughs> เออทุกคนเลย
แม่น ก็มีแม่นก็แบบว่าว่างอยู่ก็มีคนโอ้คนลมอยู่เนาะแต่ก็ยังไม่ฮู้ว่าคนเลยจะจริงใจกับเฮานะ
โดย โดย
แต่ก็ไม่มีแบบนี้
อืม อ่ะคันว่ามีก็มีแต่ว่า
แต่แต่ถ้าแชทเข้ามาก็ตอบได้เสมอหั้นนะ
บ่
แม่น
อ่าก็คือว่างตอบอยู่เนาะ
แม่น
โดย อ่ะก็คือว่างตอนใดสนุกว่างตอบแชทนี่
ถ้าเพิ่นแชทมาแล้วบางทีเพราะว่าเป็นคนแบบว่ามักตอบไวหั้นนะมักตอบแชทไวบางทีเพิ่นคิดว่าเออ
อืม แชทมาปุ๊บตอบปั๊บโลดบ่
บางทีที่ว่าเราตอบเนี่ยส่วนหลายก็ย้านว่าเป็นพี่น้องเรามีเวียกมีงานหั้นนะ
อืมโดย โดย
เราก็เลยตอบแบบนี้นะ
โดย
แม่น
อื
บางเทื่อเอ้ยน้องเรามีงานเนาะแบบว่ามีเวียกมีงานที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเพิ่นต้องแชทมาหั้นนะ
ม โดย โดย
แชทมาถามก็เลยแบบว่าเป็นคนตอบไวแบบนี้
อืม อ่า เป็นคนตอบไวเนาะ <laughs> เลย
แม่นสิ แม่นถ้าแชทเข้ามาก็ตอบแม่น
เออซึ่ง
แต่ก็ไม่ได้ให้ไม่ได้เครียดนั่นแหละ
โดย ก็ยังเปิดใจคือเก่าอยู่บ่
ก็เปิด
เออ ยังบ่ได้ปิดเนาะ อ่า
แม่น
หนุ่มๆก็ยังสามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาโอ้ลมได้คือเก่า
แม่น
เออ โดยโดย
ถ้าเว้าผิดประอันถ้าเว้าผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยเด้อ
โดย
แม่น
ก็คือมื้อนี้หนาวแฮงเนาะสนุกเนาะเบิ่ง
หนาว
<laughs> ใส่เสื้อจักชาตินี่สนุก
แก้มก็แตะ
<laughs> โดยเอออืมเพิ่นก็ยังผู้เจ้าผู้งามคือเก่าหั้นแหละทุกคนเลยมาพ้อเพิ่นเทื่อใดก็เออมื้อนี้ก็สาวน้อยก็คือว่าหั้นแหละเนาะก็ได้นำเงินมาให้เพิ่น ให้เพิ่นได้ใช้จ่ายระหว่างทางเนาะการลงไปหาเงินอ่าจังใดก็ให้สนุกลงไปก็เดินทางปลอดภัยเนาะให้ฮอดให้ถึงที่ว่าซั่นซะทุกคนเลยอ่าก็ลงลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะคันเฮ็ดบ่ได้ก็ลองกลับขึ้นมาตั้งหลักอีกทีหนึ่งก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮานี่แหละเนาะอืมโดยโดย
แม่น ก็ยังจะไปอยู่เพราะว่าแบบมักประเทศเพิ่นนะนะ ที่หาเงินหาคำที่สะดวกสบาย
อืมโดยโดย โดย
แม่นประเทศเราก็หาได้อยู่แต่ก็มันไม่คือประเทศเพิ่นนะนะ
โดย
เราก็ต้องได้ลงไปผ่านประสบการณ์เบิ่ง
โดยอืม
แม่น
ก็คือว่าหั้นแหละเนาะคันว่าหาเงินอยู่บ้านเฮารายใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างหลายเนาะบัดนี้ค่าแรงเฮาก็เอ่อค่อนข้างต่ำทุกคนเลย
แม่นแหละ ว่าว่าจะลงไปเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ลงเนาะเป็นการขี้โต๊ะ
โดยอันนี้คือสิฮอดเดือนแล้วบ่สนุกบ่
ประมาณวันที่สามก็ฮอดแล้วเด้อ
<laughs> โดย
ว่าจะลงไปวันที่หนึ่งจนสามมื้อแล้ว
เออ เอฟ ซี ตอนว่าสนุกขี้ตัวเดี๋ยวนี้น่ะเนาะว่าสิลงไทยมื้อนั้นอ่า
บ่เฮาก็คาเวหลายอย่างหั้นนะ
อืมโดยโดยบัดนี้ก็คือเคลียร์แล้วเบิดแล้วแม่นบ่
ก็ยังอยู่
ยังอยู่บ่
ยังหักสิงไปแบบนี้นะ
อืมโดยโดยคือเวียกในเฮือนก็ยังบ่ทันแล้วคักเนาะ
แม่นเพิ่นเพิ่นพี่น้องอะไรเพิ่นตัวเองก็ไม่มีดอกเวแบบนี้นะไปซอยเพิ่น
โดย อ๋อ โดยโดยคือไปซอยพี่น้อง
แม่นเข้าเพิ่นก็ยังไม่ทันปั้น
อ๋อโดยโดย
รถหนัดอยู่มื้อนั้นมื้อนี้เดี๋ยวรถไม่มีรถไปปั้นนะจักมันเป็นนั่นเลย
โดย
เริ่มรถพันเลยก็แต่ว่ามีว่างแบบนี้นะ
อืม บ่
ทางที่เขาก็แล้วแล้ว
ทางมันยากบ่สนุก
ก็ไม่ได้ยากแหละพอแต่ว่ามันไกลแน่หน่อยนึงแบบนี้ค่ะ
โอ้โดยโดยก็เลยยังบ่มีรถเข้าไปปั่นเนาะ
แม่นจนมันเยอะห้าวคาหลานเลย
อ่า
จนมันเยอะล้นคาหลานเลย
<laughs> โดย ฝนก็สิตกห่ำติเนาะสนุกอืมโดยโดย
แม่นตก กองตารางเพลงก็น้อยๆหนึ่ง
อืมก็คือถ้าแต่ว่ารถเข้าไปปั่นให้เนาะก็คือเกี่ยวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม่น
โดยอืมก็เลยมื้อนี้สาวนกก็เลยสิซิ่งลงไปไทยก่อนเนาะ
แม่น ก็ยังก็ยังไม่แล้วอีหลีได้เลย
<laughs> อืมโดยโดย
มีแต่ลานเดียวหั่นแหละ
โดย
ก็หลายลานอยู่แต่ก็ยากคือกันนี่แล้วแต่ก็เข้าไปเผาเอาหั้นนะ
อ่า อืมโดยโดย
ปฏิมาเจอลานลานตัวนี้แล้วเว้าแต่ว่าอัน ก็เลยรถตายวะ
โอ้ <laughs> รถตายติ
ก็เลยไม่ได้ปั้น แต่นัดมานี่กันฮอดทิศเลยนี่
อืมก็ยังบ่มีอันบ่มีไผไปปั่นให้
ยังเข้าทิศที่สองเลย แม่น
ป้า
เมื่อนั้นก็ไปเกี่ยวซอย
โดย
ไปเกี่ยวแล้วก็แต่ไม่ได้ไปค้นซอยลาวดอก
โดยไปเกี่ยวซอยซื่อเนาะ
แม่น
อืมโดยโดย
แล้วก็นัดโหลดไว้ก็ประมาณทิศหนึ่งทิศปลายเลยยาวสองทิศแล้ว
โดย อ่ กัน โอเคเนาะทุกคนเนาะทางสาวดาน้อยก็ได้เข้ามาโอบมาลมนำสนุกเพิ่นได้ฮู้เรื่องราวต่างๆของเพิ่นได้พอสมควรแล้วล่ะเนาะอ่ามื้อนี้ก็สิให้เพิ่นหั้นแหละไปเตรียมตัวเก็บเครื่องเก็บของเก็บเสื้อผ้าไว้เนาะเตรียมตัวไปลงไทยทุกคนในสาวดาน้อยก็สิโจะคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะอืมเอาไว้เพิ่นขึ้นมาแต่ไทยมื้อใดหรือว่าเดือนใดเฮาจังมาอัปเดตเพิ่นอีกครั้งหนึ่งเรื่องการงานของเพิ่นเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้สาวดาน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสำบายด
แม่ สบายดี
ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะทางสาวหล้าน้อยก็ได้เข้าไปโอบไปล้มน้ำสาวนกเพิ่นเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะซึ่งเมื่อนี้เพิ่นก็สิได้เดินทางลงไทยเด้อทุกคนเด้อก็หันกันว่า เอฟ ซี คนใดเนาะอยู่ฝั่งไทยก็สามารถอันโทรโอ้ลมน้ำสาวนกเพิ่นได้เนาะโทรสอบถามว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่บ่อนใดอ่าเพิ่นเฮ็ดงานหยังเนาะแต่ว่าสาวหล้าน้อยก็ได้ถามไปแล้วล่ะทุกคนเลยคันว่าทุกคนเบิ่งคลิปก็อาจสิฮู้เนาะมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็นำเงิน หนึ่งพัน บาทจากอ้ายฮักอยู่ต่างประเทศเนาะมามอบให้สาวนก ซึ่งเงิน หนึ่งพัน บาทนี้ก็ให้สาวนก ใส่ระหว่างทางเนาะซื้อน้ำซื้อในกินหรือว่าจ่ายค่ารถค่าล่างอะไรทุกคนเลยจังใดก็ขอให้เพิ่นเดินทางฮอดปลอดภัยเนาะอ่าก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะอ้ายฮักจากต่างประเทศเด้อที่มีน้ำจิตน้ำใจซอยเดือสาวนกเนาะโดยกันมีแต่ว่าขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีโดยก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาราน้อยนี่เด้อเพื่อให้สาราน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยช่วงนี้อากาศก็หนาวเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกคนดูแลสุขภาพนำนี่เด้อทุกคนเด้อสาราน้อยก็เป็นห่วงเนาะโดยสาราน้อยก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละทุกคนเลยเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะโดยสบายดี